น้ำใจเล็กๆ น้ำใจเล็กๆ น้ำใจเล็กๆ
น้ำใจเล็กๆวันนี้มีเรื่องราวที่น่าประทับใจมาเล่าให้ฟังนะคะ มีเด็กชายคนหนึ่งทะเลาะกับแม่รุนแรงมาก เขาจึงหนีไปนอนบ้านเพื่อน ขณะที่กำลังนั่งรอรถเมล์อยู่นั้น ก็นึกได้ว่านั่งรอผิดป้าย จึงรีบลุกอย่างเร็ว เพื่อที่จะไปรอขึ้นรถยังป้ายรถเมล์ที่ถูกต้อง ขณะที่กำลังจะเดินไป ก็มีเสียงของลุงแก่ๆคนหนึ่งเรียกไว้ เขาจึงหันไป และพบกับลุงผอมๆคนหนึ่ง แขนใช้งานไม่ได้ ขาก็เดินกระโผกกระเพก เดินเข้ามาหา พร้อมกับยื่นกระเป๋าเงินที่เด็กชายคนนั้นทำตกไว้ที่ป้ายรถเมล์และพูดว่านี่ของหนูหรือเปล่า ลุงเห็นมันตกอยู่ข้างๆที่หนูนั่งน่ะ เท่านั้นเอง เด็กชายก็รีบยกมือไหว้ พร้อมขอบคุณและยื่นเงินให้ลุง300 บาท แต่ชายพิการบอกว่าช่วยโดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทน นี่คือตัวอย่างของน้ำใจเล็กๆ ที่ทำให้เด็กชายคนนี้ไม่ลืมเลยค่ะ
บอกเล่าความมีน้ำใจให้แก่กัน สร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความสุข คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่